ตามหลังแง้วแง้วไปเลี้ยงไก่ เห็นแล้วก็สงสารกินเลยลูกกินเลย กิน กินให้หมด นะ เออ กินให้หมดกินให้หมด กินให้หมด เลย แดดเปล่งแจ่มจ้าเลยวันนี้ แดดสว่างไสว แจ่มจ้า แดดสดใสสวยงามเห็นไหม แจ่มจ้าเลย โอ้ดอกไม้ ยังบานให้เห็นอยู่นะครับ ยังไม่ร่วงโรยรา ยังมีเป็นช่อๆอยู่ แต่ก็หล่นไป หลายช่อละ หล่นไปมั่งแล้ว แต่ช่อนี้หล่นไปแล้ว ช่อนี้ร่วงโรยไปแล้ว ร่วงโรยไปตามกาลเวลา ร่วงโรยไปตามกาลเวลา สรรพสิ่งย่อมไม่มีอะไรแน่นอน เปลี่ยนไปตามกาลเวลา นะ นะชูชินะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะลูกนะ ที่แน่ๆคือเจ้าต้องกินอาหารนี้ให้หมดนะ เด้อ จะให้ละเนี่ยเด้อลูกเด้อ กินให้หมด กินให้หมดกินให้หมด กินให้หมดนะลูกนะ พูดได้จะขอว่า หิวแล้วหิวแล้วเนี่ยแต่พูดไม่ได้ ร้องเป็นแต่ภาษาแมวแมวแมวไปไปละเข้าไปละ สายแล้วเฮ้ย ไปละไปละ ตะวันขึ้นโด่งละ ตะวันขึ้นโด่งฟ้าละ โอ้ ดอกสวยงามครับ ถ่ายเอาดอก สีเหลืองแจ่มช้อยแช่มช้อยหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่ข้างขอบทาง สวยสวยสวย